เบิ่งแน่
<laughs> เอ้ย บ่มีไผสนใจว่า มีแต่ผู้เอาปลาบ่ลูกบ่ โอเคเนาะ
ยังจะจบปาก
เดี๋ยวแม่ไปเบิ่งปลาก่อนลูกเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ
เด้อ
สบายดีป้าลุง FC ทุกๆ ท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ ว้าว ไปไปไป
จึงเมียนซื่อ ให้ได้มึงจับปะจับปะไปเลยเด้อ
โอ้ หลายยาม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินปลาเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ โอ้ โอ้
มึงจึงเมียนซื่อ ให้ได้มึงจับไปจับไปปะ
มันเลิกแค่เลย
จับปลามา จับปลามา
เอาไว้หน้าบัตรมันเลิก
เจ้ากับป้าเป็นแป้เป็นแป้ไปเลยเพราะ เออ ได้ให้มันเอาหม่งอยู่หม่งเดียวได้
มันยังแป้หนึ่งหัน เออ ปะโลดบาดนี่ ปะโลด เบื้องมือเบื้อง
คือมันมาห่าง
เออ โอ้ย เจ้าแม่เจ้าญาติเนาะ มันอยู่ใน <laughs> อู้ แล้วก็เลย จากแม่นเพิ่น โอ้ย
ทางอ้ายทางน้องที่เห็นเป็น
อ้าย จ้วง เปียกเลย เปียกก็เปียกแล้ว
ฉีดมา ฉีดมา
ฉีดไปมันอยู่หม่องเดียวนะ
แห้งแห้ง
เออ เอาเจ้าเมียนมาดิ เจ้า
เอาไปเอาผู้ ไปเอาผู้
เอา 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 เอาผู้ไป
เจ้าจูงเด้อ
เอาเปียกแล้ว เอาปลาในน้ำเนาะ จ้างว่าแท้ชุบเจ้าอะ
ตักทั้งนั้นนะมา
เออ
ปึ๊บ
เอาแม่ปลาคอนะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
ดูปลาซิว
อย่ามา
โอ้ น้ำมาอีก มาหลายกว่าเก่าจ้ะ
เปียกเลย
ไปขึ้นมาเบิ่งเทิงหน่อย ให้ใหม่ปิ้งปลาแล้วจ้ะ
ป้าไป ป้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ให้มันยังตะลุมอยู่ทั้งนั้นเลยก็จังเอามัน
ว้าย ไฟไหม้ อู้
เป็นคืน
มันแหลดที่ยังลงปลาคอนะ
มันก็ลงมาหรอก
อู้
ค่ะเจ้าเนาะ อ้าย กระปู
เปียกแช่กินหันกระปูอะ ปลานี่ก็มาไว้ เฮ้ย พุ่นน่ะ
เห็นบ่ เห็นตัวเห็นบ่
โตกะ
โตกะเบิ่งบ่
โตกะยังเบิ่งบ่ลูก แป๊บหนึ่งเด้อ แม่ปิ้งปลาก็เลยให้พ่อเจ้าก่อนเด้อ
นี่เด้อปลาขาวนี่ นี่มันบ่เน่าบ่ปลานี่นะ
เป็นงอน
บอกไปไว้มันตู้
เดี๋ยวแม่ตู้แล้วก็เอือบเกลือแล้วสิเฮ็ดเปรกบ่
ไป ไป
มันสุกแล้วก็เอาออกน้ำนะเหรอบ่
มันสุกแล้วก็เอาออก ตัวไม้ใช้เลย
เอาตัวน้อง
ปิ้งปลาขาวบัดนี้
ข้าวก็อยากใส่อะไร
มันได้ช่วย
แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
ที่เมืองหันว่ากูว่าจะแซ่บกว่าปลาค่อกูเลย
เอากระปูนี่เลย
กระปูเนี่ยมือเฮา
<laughs> สิรถสิรถชิดอย่างเงี้ย โอ้เห็นอะไรบาดนี่
เจ็บเลย ว่าสิเอากระปูไปโคกอีว่าอยู่ ตบมาก่อนแน่
โอ้กระปูเลยนี่พี่น้อง ลูกลายหนึ่งเนาะ เชะบ่
โตมันทันได้ตายนี่ค่ะเท่นี่ก็บ่ขังเนี่ยวะเนาะ
พี่นี่
ใกล้ใกล้
ถิ่มน้องๆเลย
ปูครบ
ถิ่มน้องๆเลย สิบ่ได้ติ บ่มีเอาไทยมาใส่วะเนาะ
ไทยพี่น้อง
ใช่ยังนะ
มานะ
ใส่ปลาขาวแม่
โอ้ยใช่ยังไง
อ่ะจับให้นะ ใส่ปิ้งปลาก่อน
นั่นนู่นแล้ว
ปลาบ่
พริกปิ้งปลาให้เจ้าเล่น
ปลา
อุ้ยอุ้ย
กินปลากัน
โยกยัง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 
ปล่อยมันก็บ่ยั่งหรอก
ปลาตัวใหญ่มันกินนะ
เข้าไปปล่อยกะคิดไปไหนลูก
ปลาขาว
ถ้าอยากก็ปิ้งกิน
เห็ดปลาแดกมันก็มุนเลยเนาะ
เป็นตัวแล้วแหละ
เห็ดเป็นตัวแยกต่างหากเนาะ
มันปิ้งกินสินะ
มันปิ้งไปทอดปลาแดก
มกมันยังก็ได้
ได้แล้ว
มันหาบ่มีปลาขาวนะที่กินบ่มีบ่
มีอยู่สองสามตัว
มันเป็นหมู่เลยปลาขาวครับมันลงแบบเป็นหมู่ด้วยเลย
มันแหลดมันแหลดที่ยังโด้งปลาคอนะคอปลาขาวนะ
ใช้
เพราะว่ามันดิ่นดิ่นนั่นเลยดิ่นปาก
ใช้
ผมดูข่อยกันแน่แน่แน่ไว้แน่ไว้แน่อยู่
เฮ้ยลูก
อยากกินบ่
กินข้าวบ่ลูกว่า
ฮะ
กินบ่ครับกินบ่ครับ
อยากบ่
ฮะ
ฮะกินบ่ได้ดอกโดนนะป้า
ไปสัง
ไปใช้
เมื่อบ่เมื่อเถียงบ่
เมื่อไร
เมื่อเถียงบ่
เมื่อน้ำเมาพุ
เมื่อย่างบ่
ย่างให้เพื่อน
ข้าวก่อนมันเปื้อนนะข้าวก่อนนี่นั่งเลยข้าวก่อนจะไป
เยอะเยอะ
บ่ดินสิแล้ว
อ่ะนั่งอยู่
ดินสิแล้ว
นอนบ้านเลยนอนมันแดดกะเย็นอยู่นี่
เอาสาดแล้วมาปูนี่เด้อ
เย็นบ่ลูกเย็นบ่หึเย็นอยู่บ่
ได้ก็มาของไปน้ำเห็ดเป็ด
ฮะบ่เย็นอยู่บ่ลูก
เป็ดอิ่มนะมื้อนี้เนาะ
ขี้เท่ากับนั่นแล้ว
อยากใช่หมด
โอ้ยกลัวจะยังอันนี้
ฮะไห้ไห้ไห้โอ้
เอากินน้ำแล้วนะมันชุกน้ำกินน้ำด้วยเลย
เอามากินไหม
หลายปานนั่นเลย
โตะกระบอกมา
ฮะเนาะ
กินแล้วนะ
กินข้าวนั่นเลย
เอากระโถกกันเด้อ
กินข้าวปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งปลา
ไอ้บ่บ่โจมนะบ่กินบ่แล้วคือบ่มากิน
ດຽວມາໄດ້ຈັ່ງປີ້ງປາດຸກເນາະ.
ມັນນີ້ເສີປາດຸກ.
ປີ້ງປາດຸກແຊບ. ມາເດີ ແມ່ ໃຫ້ເປັດເດ້ ໃຫ້ເປັດເດ້ລູກ.
ມັນຂຶ້ນແລ້ວ.
ໃສ່ເປັດເດ້. ໃສ່ເປັດເດ້.
ໃສ່
ປາລົງ ລົງໄປລອຍເອົາປາປະ.
ໄປລົງໄປຢືນນ້ຳໄປ ຢືນນ້ຳ ຕຸ້ມ ຕຸ້ມ ຕຸ້ມນ້ຳໝາກໄປ.
ໄປ.
ເອີ ຮະ ຢາກໄປບໍ່? ຢາກໄປນະ.
ໄປ ໄປ ໄປ.
ຈັກໜ້ອຍຈະໄປ ຈັກໜ້ອຍຈະໄປ.
ໄປ ປູໄປ ເມືອໄປ ເມືອໄປ ເມືອໄປ.
ເມືອໃດ?
ປູເມືອ ເມືອໄປ.
ຍ່າງເມືອລະໂຕ ເມືອຜູ້ດຽວໂຕລະ ໂຕໃຫຍ່ແຮງນະ.
ໃຫ້ມາພ້ອມຕຸ້ຍບໍ່ນະ? ມາຢາມປາ ມາຢາມໄດ້ບໍ່?
ໃຜນະ?
ແມ່ຂອງ.
ມາ ມາ ມາ
ນ້ຳລາຍບໍ່ລາຍ.
ມາ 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 ມາ.
ປາເຕັ້ນເປຍໆຢູ່ທາງໃນປາເຂົ້າເນາະ.
ກຳລັງມາ.
ມາພີ່ມາ.
ເອົາ ເອົາ
ເອົາໄປ.
ສະບາຍດີ.
ມາ ມາ ໄປ.
ພໍ່ໂຈມເຮົາ
ກິນບໍ່?
ທ່ຽງບໍ່?
ຢູ່ຫັ້ນມັນບໍ່ຢາກມາ.
ມາລູກຫຼານມາ.
ໄປ ໄປຕູ້ໄປ ພໍ່ກິນເຂົ້າໄປ.
ພໍ່ກິນເຂົ້າລູກເດີ ພໍ່ກິນເຂົ້າຍາກລູກຫຼານເດີ.
ກິນເຂົ້າກ່ອນ ກິນເຂົ້າກ່ອນ. ໂອ້ ຄັກກະດີ.
ເປັນອະໄລ?
ເດີ ມາເດີ.
ບັນຍາກາດມື້ນີ້ໂຫຍຫາ ປີລະເທື່ອຕິ.
ປີລະເທື່ອ.
ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າປາ.
ນີ້ປີກາຍມັນມາເລີຍ ບໍ່ມີປາ.
ມີໄດ້
ມີແລ້ວ
ມີແລ້ວ ໂຕບໍ່ໄດ້ມາ.
ທາງໝູນີ້ ພວກຖັງຊະອອນເນາະ.
ໄດ້ໄດ້ປີກາຍ.
ຫຼາຍຢູ່
ປີກາຍນີ້ກໍຫຼາຍ
ໄດ້ປານໃດ.
ກິນຕອນຮ້ອນ. ທ່ານຜູ້ຊົມມາ ມື້ກິນບໍ່?
ມັນບໍ່ກິນດອກ ມັນກິນບໍ່ຫັນດອກ ແຕ່ແມ່ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຢາກ ກິນບໍ່ຫັນ. ແກງປາໃຫຍ່ທີ່ແລ້ວສາມໂຕ.
ຫວານນວນໆຈັກເນາະ.
ຫວານນັ້ນແຫຼະ.
ແຊບໆໆ.
ຫອມ.
ເຂົ້າກັບພາມາແຕ່ເພື່ອນເລີຍ.
ໂອ້ຍ ນະ ແມ່ພາຍມາມ້ຽນໃຫ້ຢູ່ຫັ້ນນະ.
ກິນບໍ່ລູກ?
ເຂົ້າແລ້ວ ເຂົ້າ
ກິນບໍ່ວະ?
ກິນຂະໜົມລິງບໍ່?
ກິນນົມລິງ ລິງບໍ່ກິນ ເຮົາກິນ.
ບໍ່ ປາຂາວມັນນີ້.
ມັນປາຂາວ ເມື່ອປາຂາວແຊບໄດ້ແມ່ເວົ້າຢູ່.
ປາເຂັງແຊບ.
ປາເຂັງແຮງມັນແຫຼະ.
ບ້ານເອົາ ແມ່ເອົາປ້ອນມັນເບິ່ງດູ.
ປາຂາວນີ້ມັນຄັກອີ່ຫຼີว่ะ. ຊວດ
ຍັງກິນອັນນີ້ນະ.
ເອົາລູກອ່ະ ມັນບໍ່ກິນລະ. ທີຫຼັງ ແລ້ວເຂົາ
ມາເດີ ປ້າລຸງເອີຍ ມາກິນປີ້ງປາເດີມື້ນີ້ເດີ.
ກິນປາເດີ.
ມາຖືກມື້ກໍໄດ້ກິນ. ນ້ຳມີມື້ນີ້ ນ້ຳມີມື້ນີ້.
ຢູ່ໄຮ່ເບິດ.
ບໍ່ມີມາມື້ອື່ນ.
ຢູ່ໄຮ່ມື້ອື່ນ.
ຢູ່ໄຮ່ ໄຮ່ປາແຫຼກໄມ່ຕູ້ມື້ອື່ນ. ໄປຊ່າງຄືເຮັດຂີ້ຊົບໄດ້ ຂີ້ໄດ້ແທ້ນີ້ ຢາກລົງກໍບໍ່ໄດ້ລົງບໍ່? ບໍ່ເຮີ້ຍ.
ເມື່ອຢູ່ພຸ້ນວ່າຈະເຮົາບໍ່ລະບໍ່?
ມາ ເມືອຢູ່ຖຽງວະ.
ເມືອຢູ່ຖຽງເນາະ. ນັ້ນນະ
เมืออยากมาอยู่
เมือก็อยากมาคือเก่าอยู่ ตัวนี้แหละ เดี๋ยวคราวเดียว
ก็แล้ว อยู่เดียวอะ น้ำเตะหกตู้ จะฆ่าแยงนางเลย
เห็นบ่ เห็นบ่ หมากยังตู้โตนอยู่น่
ะ หมากยังสิ
นี่น่ะ สุกแล้วจัก
บ่ บ่มีหมากสุก
เบิ่งมุดดินเนาะลูก มันหลาย
แม่นบ่ เด้อตู้เอ้ย กินข้าวเด้อ มาเด้อ กินข้าว
ห้องเสี่ยวบ่
กินข้าวได้ มาเด้อ
ปิ้งปลา ปิ้งปลา กินหยังมัน
เอาปิ้งปลา
ได้อยู่ พอได้กิน
พอได้กิน
เราถามเรามายามต้อนนะ
เสี่ยวโตไปถอกให้เด้ แต่เช้าคุณถอกบักเดื่อให้ ย่อจนกระดูกข้างหักแล้วอ่ะ
โอ้ มา
บักเดื่อได้เช้านี่บ่ได้มีปลาพอโตแล้ว ถอกบักเดื่อถิ่มไปซื่อ บ่ พระนี่เห็นมัน ไปถอกบักเดื่อให้ซื่
อ เรามาแต่วันน้อยบ่
เออ มีแล้วปลาวันนี้บ่ได้ยามแต่เฮิงได้ถอกแต่เช้าแต่ละพุ่น
อ่ะ สุกแล้วนี่ สุกแล้ว
เออ มันทันได้มาละ เสี่ยวมันไปถอกให้ซื่อ มันทันได้มีหยัง
แซ่บ
มีแต่บักเดื่อละบ่
แซ่บบ่เฮ้ย
ถอกเดื่อให้มันก่อน
กินก่อนเนาะ เดี๋ยวกันปิ้งสุกก่อน โอ้ กันยังเหลือตัวหนึ่งตัวใหญ่
ตัวบ่ออกขาตั้ง
อันกินเด้
ขาตั้งอยู่มีอยู่ ขากล้องอยู่เถียง
อยู่เถียง
อย่าละ
อยู่เถียง
ข้าวหน้าดุมก็ลุ่มได้เนาะ ให้เนาะ
ฮ้องอาทอง อาทอง กินปลาเด้อ ถ้าแชทบอกเพิ่นน่ะยังบ่อ่านอยู่
อาทองเอ้ย กินปลาเด้อ
ฮ้องกันไหม
อาทองอยู่เฮือนบ้านเพิ่นได้ลูก
ช่วงอาทิตย์
ข้าเอาน้อง
เอิ้นเพียงบ่แม่นอาทองอะนะ แม่อ้วนอะนะ แม่ตู้ แม่ตู้คองอะ เฮ้ย บ่
มันกินอยู่บ่หมาก อิ่มบ่
ฮอด มันกินปลาซิว
มันนั่น อิ่มบ่อนแม่ได้นางเต็มคูน้อย มันกินอิ่มเนี่ย
เฮาเห็นอยู่ปู เฮาขี่รถจักรมาตอน
โอ้
ทางผู้ใดทาง
ใช่ดอก ใช่ปลานะ เออ เจ้าอยากลงพุ่นบ่
มันบ่ได้ชอบปานใด
เจ้าอยากลงดินน้ำบ่ลูกบ่
น้ำบ่ลูกหล่าบ่
เจ้า ฮะ น้ำ โอ้ ว่าก็เป็นอันนี้
เก่งได้ลูกกูชัวร์น้ำก็เป็น
น้ำชานมดิวะ
น้ำชานมบ่ลูกบ่
น้ำชานม โอ้โห
ชะโดนุ่มมันนี่
แม่
ชะโดนุ่มมันขุ่นเลย
ลงบ่ ลงบ่
ชานม
ลงบ่
เออ เขาบ่ลูกผือแล้วอันนี้ทำมัน
มีปีกบ่
บ่มีดอก แม่ลกอยู่แต่เก่ากัน
ดูข่อยอยากลงดินน้ำพี่น้อง
ลงดินน้ำ อ้าว ชุบปลาค่อใหญ่เต้น
อุ้ย เต้นเข้าป่าเขาคือเก่า
แล่นเข้าป่าเขาคือเก่า
คันบ่ห้ามบ่อยู่ไว้น่ะมันไปแล้ว
กินข้าวอีกเหรอ
ต้องคอยยำ น้ำพอดีเอานี่นะ ล้นคะนาแผะๆ น้ำสองสี น้ำอันนี้สิเป็นน้ำทาง อันนั้นสิเป็นน้ำบ้านนะมึง
ยังเวลาจะกินจัง ปิดไปเขียบกินจัง เมื่อหา
เพราะจะอุ้มอยู่สิบ่เห็น
บ่ ของคนปิดปิดตัว
มีเสียงดี
โอ้โห เห็นได้กูหลาน เออ เกิบเจ้านะ ถือกี่ติ่มนะ เจ้าถิ่มลง
เจ้าถิ่มลง
เจ้าถิ่มลงกี่ตมได้ดูเลย ก็ถิ่มเลย
แนมได้คันดูแต่ตีนมันน่ะ
คนนำให้ แม่บ่ลูกบ่ แม่บ่
แม่บ่ได้เฮ็ด ลูกเฮ็ดเอง
แม่จ้อยเฮ็ดห้องอีหล่าบ่ลูกบ่
เฮ้อ
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ พุ่นน่ะ แม่ตู้ตู้อยู่มาได้พุ่นน่ะ
เห็นลูกเรามาแต่ไทย ครอบครัวมาไทย แต่พ่อ
ไทยนะ
ไปเลยอยู่ได้นางงามเพิ่นละ
เออ นางงามเพิ่นนะ เฮ้ย
เสร็จยัง เสร็จขี้มูกว่ะ เออ เดี๋ยวพากินข้าวแล้ว พาไปล้างให้เราเกิดมา ยากจัง น้ำอึดอยาก
น้ำอึดบ่อยาก
บ่จมมันเมื่อยก็ได้ลูกเอ้ย
เมื่อยก็ได้ลูกหลานเอ้ย
ผู้ ตกหมู่แม่แม่สำหายเอาไว้ สำบ่ถืกใจเพิ่น เออ จ้ะ
เพิ่นหายว่า เพิ่นหาย
ติบข้าวก็ได้ จบเพิ่นน่ะ
น่ะ เอาติบข้าวไปตู้มาห้อยเด้อ
ติบข้าวมาห้อยไปว่ะ เฮ้อ มันยังสามชั้น ตายกูเอาอยู่ เดี๋ยวหน้ากูเอาอยู่ <laughs> เขาสองชั้นสามชั้น เขาเล่าเอาตายกูเอาอยู่ เขาเล่าได้มันตักเอาประมาณได้ ออกแล้ว
เขาได้เล่ามันก็สองชั้นสามชั้นแล้ว
สามชั้นสี่ชั้นพุ่นแล้ว โอ้
ตักหวานบ่เลือกกระปุก
ตักเอาในเหล้าเลย
เข้ากูก็คืออยากตาย ถ้ากูจะเป็นหยังกูวะ
เป็นมาแล้ววะ มาแล้ว
กระท่อมคัก
มาแล้ว มาแล้ว กินปิ้งปลาแล้ว
มาแม่ มาแม่
กระท่อมทั้งใจ
กินปลานี่ เอาอยากอ่ะ
ถ่าย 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 กูเคยถ่ายนะแม่ มาถ่ายนะแม่
เอาดีกว่ามึงก็ได้ เอ้ย ไม่อยากแล้ว คนเอาว่ากี่ว่า เอ้ย
เอ้ย คนหลังเอ้ยเนาะ
คนหลังเนาะ คนหลังเนาะ
คนหลัง คนดังแล้วบ่อยากเข้ากล้อง
เออ ดังอย่ายิงว่าติ
ดังยิงแท้
ทำได้เงินบ่อายเนาะ
เออ ได้เงินน่ะ เอ๊ะ
ไม่อยากมาถ่วมหัวกูพอดีเลยติ ได้อยู่ ถือถ้วยถืออะไรได้เฒ่าเอ้ย
แม่ลงไปยามมึงเจ้านะ ดูดไปแล้วไปจ้ะ
เออ ได้เต่าใหญ่เอามาให้มึงเด้อติ อย่าไปปล่อยคือตาเฒ่าเจ้าเด้อ เอาเต่าใหญ่เราบ่ได้ เราได้เต่าใหญ่ ปล่อยลงหนอง
มาโลดติ เมื่อบอกชาพือว่าดีนี่นะ เขาลกมาซื้อมื้อนึงหั่นก็หมอนี่ เออ เอาของมึงไงนึงเห็นไหม
โอ้ย เสี่ยวเจ้าบ่ได้เอาหรอกนะ
กูบ่ได้เอาได้ปีนี้นะ มึงจะเบ้าเด้อ ได้กูให้กูเลยเด้อบ่ได้ เออ แต่ว่าโตลกได้ แต่ก็สิเอาตื้มของกันนะ กันได้ดอกแบกนึง
เอามาแม่ มาแม่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอากูกวดนะ ตึงว่าตามเพลงที่บ้านกูได้เนาะ
บ่ได้ฮักก้างกะปูต้มเนาะ
ต้มเอา น้ำลายได้
น้ำลายกว่าเก่า
กินได้ไหมลูก เนี่ยข้าวเฮานี่นะ นางเขา
ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิขอโตกินข้าวก่อนบัดนี้เนาะ ตอกมันก่อน หิวข้าวเลย เพิ่นสิกินเบิดปะเลยทางนั้น ผู้ นั่งใส่งับงับเบิดเลยทางนั้น
เออ คนบ่ได้ผืนนึงบ่นั่นน่
ะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ สต็อปคลิปก่อน เดี๋ยวกินข้าวก่อน ยังบ่ทันหมู่บ่ ยังบ่ทันแน่นอน รถเป็นผู้ปิ้งรถ มันปิ้งปงโป๊ะเบิดเลย ปง <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป มาพี่น้องเอ้ย รอบสองเนาะ
เบิ่งปลานี่
เฮ้ย อยากเบิ่งหลาย ตกน้ำหัวแห้งเลย ใช่ อู้ คักแท้นี่
ซิดลงมาบ่ได้ บ่เคยตัวนั้น
มันหนัก จับดู
เดี๋ยวซิดก่อน
เฮ้ย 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 เฮ้ย
มันบ่ต่อเนาะ
มันเป็นหม่องนี่นะ
จับเลย จับเลย
เฮ้ย เอาไป ไป เออ เอาเลย
เอ้ย ยามรอมันบ่ไปใส่หรอ เอากันป้าเลยนี่
เออ
<laughs> เกือหลานไง ดิน เบิ่งก่อน เบิ่งนำลาวก่อน หลานเนาะ
เห็นลูกหลานคือเก่าอันนี้
คือปลาค่อเนาะ ก็ยังบ่มีปลาขาวเนาะ
มันมาถ่ายเอา มันถ่ายเอานี่ล่ะ มันถ่ายเอาปลาคือกัน เอา
มีแต่ปลาค่อ
ใส่ลงของเก่าได้ค่ะ
นี่ปลาค่อ ปลาขาว
น่ะ สองโตพี่ สองโตภาคนี้ ภาคตาภาคนี้
เออ เฮาย่านเจ็บ
มันบ่เจ็บ ไปอยู่ภาคกระจอยพี่ได้
ครบมือเฮาได้ผู้หาแม่ เฮาเป็นผู้หา
เอาเด้อเฮ้ย ปูนะ ใส่กระถาง ไหนๆ เจ้าสิถ่ายเองบ่เดี๋ยวนี้นะ
ถ่ายเองได้ ผู้ถ่ายเห็นฮอดปลา ปลา เก่งบ่เก่ง ที่ว่ามันเข้าได้ไปจัก กูก็บ่จัก มันบีบจักบีบจัก มันบุบเนาะ
กินข้าวยังบ่ทันน่ะแล้ว
จ้ะ นางเด้นะ <laughs> ถ่ายแข่งมันบาดนี้
โอ้ย ไปดูกันเนาะ หลานเข้ากล้องก็จะกะอ้องกวักเลย
ชู้ปลายังชู้ดีว่ะ
เธอถ่ายแต่ว่า ใช่ มันถ่ายดีเหรอ
ถ่ายดีนั่นน่ะ เก่งนะอีหวานเนาะ
ปลา เออ ปลาลุง แม่เอาผัก
จะบ่นะ
แม่เอาผักกะหล่ำมาห่อเนาะ
ผักกะหล่ำมีอยู่นางน้ำตู้ค่ะ
ເຂົ້າເອົາມາຈາກເຮືອນ
ມັນນະ ເອົາຊິຖິ້ມຂອງອີຫຼ້າລົງນ້ຳໄດ້ ຕາຍເລີຍ ກະໄຫ້ໄດ້ ຂອງຄືໃໝ່ໄດ້ແທ້ໆແລ້ວມື້ນີ້ນະ ມຶງເຮັດກະໄດ້ແລ້ວມື້ນີ້ນະ.
ໂອ້ ອັນໄລຟ໌ສົດອີກບາດນີ້ ຖ່າຍວິດີໂອບໍ່ນະ?
ເອີ ຈັກເຮັດຫຍັງໄດ້ນາງ ກູບໍ່ໄດ້ຈັກຫຍັງນະ.
ຖ່າຍວິດີໂອເຍອະແລ້ວ.
ກໍເປັນທີບໄປລູກ.
ເຮັດເປັນທີບໄດ້ລະ.
ເອົາແມ່ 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 ມີເງິນຊື້ໃຫ້ນະ.
ຫອຍບາຍໄດ້ນາງ ຫັ້ນນະ ເຮມານະ ຕັດມັນໄວ້.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ປ້າຈ່ອຍໄປຈົບຄລິບກ່ອນ ເອົາລູກເອົາເຕົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບ້ຳໆຢູ່. ໂອເຄເນາະ ໄປແລ້ວ ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.